เดี๋ยวมาดูรางวัลที่หนึ่งหน่อย
โอ้โห
มีสาม พื้นที่นะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งทั้ง
ค่ะ
สิบสอง ล้านทั้ง หก ล้านนะฮะเคล็ดลับการถูกนะฮะแรงบันดาลใจเอามาจากไหนไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
เศรษฐีคนแรกฮะไปที่สภ.เขาพนมจังหวัดกระบี่ครับไปพบกับนางสมจิตนักว่อนวัย สี่สิบเก้า ปีครับพี่ก็มีอาชีพทำสวนเนี่ยนะครับพร้อมกับญาติพี่น้องโอ้โห
อืม
มาให้กำลังใจนะเพราะว่าต้องมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนหลังจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมานะฮะหกห้าแปด
ค่ะ
หกสี่สองแล้วมาตรวจปรากฏว่าตัวเองถูกสิฮะ
โอ้โห
ถูกรับไปเต็มๆหกล้านนะครับเปิดเผยแบบนี้ว่าซื้อมาสองใบแต่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจำนวนหนึ่งใบและเลขหกสี่สองอ่ะไปตรงกับเลขป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์
ช็อกนะ ค่ะ
คันที่ถูกชนเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะตามมาทุกงวดเลย
โอ
เจอ้เคราะห์ละโดนชนละยังไงมันต้องโชคดีงวดนี้ไม่ได้งวดต่อไปไม่ได้ซื้อมาทุกงวดอ่ะจนกระทั่งเนี่ยงวดนี้แหละฮะถูกรางวัลที่หนึ่งนึกว่าตอนแรกถูกเลขท้ายสามตัวด้วยซ้ำไป
มันต้องได้โชคอะ อะ เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปหกล้านนะครับบอกว่าเงินรางวัลที่ได้อันดับแรกเนี่ยเอาไปใช้หนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง
ส่วนที่เหลือจะแบ่งให้กับลูกๆสองคนที่กำลังเรียนอยู่ใช้เป็นทุนการศึกษาต่อไปนะฮะ
โอ้ยดีใจด้วยนะคะอ่ะ
ครับ
นอกจากพี่สมจิตแล้วนะคะ ยังมีสองสามีภรรยาจังหวัดพิจิตรอีกค่ะ
โอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบรับไป สิบสอง ล้าน
ครับ
หลังจากส่งน้ำแข็งให้ลูกค้าในตลาดเทศบาลสองอำเภอเมือง จากนั้นแวะซื้อลอตเตอรี่
อ่า
เห็นว่าเลขท้าย หกสี่สอง สวยดี ซื้อไว้ สอง ใบถูกไปเลยค่ะ
ครับ
สอง ใบ สิบสอง ล้านบาทค่ะ
โอ้โหนี่คนส่งน้ำแข็งก็ดวงดีเหมือนกันนะเออนี่ฮะส่วนผู้โชคดีท่านสุดท้ายฮะเป็นสาวบ้านโคกน้อยตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับเธอคนนี้ชื่อว่าคุณเล็กนะถูกรางวัลที่หนึ่งฮะรับไปหกล้านบาทนะครับ
โอ้โหดวงดีนะ แต่ละคนเนาะ
ดู ดูข่าวนี้เราก็รู้สึกแบบจะว่าไม่อิจฉาก็ไม่ได้นะ
เรารอทุกงวด
ใช่ ของเราสองตัวสามตัวนะฮะไม่ถูก
เรารออยู่
ข้างเคียงข้างเคียงก็ไม่โดนนะฮะเอาไม่เป็นไรฮะทีมข่าวติดปากขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ก็ไม่โดนนะ ใช่แล้วค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ